สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ อ่ะ อันนี้พี่ปลาลงจี้ ลองทดลองลงก่อนเนาะ2 ชิ้น กลัวขายไม่ออกไง ถ้าขายดีแบบเดี๋ยวจะลงเพิ่มปกติเขาจะใส่พลอยปลอมนะลูกค้าอันนี้เป็นงานเงินนะคะงานเงินอ่ะให้ดูก่อน อันนี้เป็นงานเงินแท้ งานเงินแท้นะ อ่ะงานเงินแท้ไม่ชุบ เพิ่มนะปกติเขาใส่พลอยปลอมไม่เชื่ออีกอ่ะ <laughs> เขาใส่พลอยปลอมมาแล้วก็พี่ปลาก็เอาพลอยปลอมออกนี่เงินแท้นะคะเพชรน่าจะพวกรัสเซียนะคะเพชรรัสเซียแล้วก็ ใส่ ทับทิมแท้ไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ได้850นะลูกค้า850 บาทนะคะถ้าใครอยากได้แบบว่า ดูดีดูแพงมีเพชรอะไรเงี้ยถ้าดำก็มีผ้านะคะผ้าเช็ดแถมให้1ผืนนะคะ ไว้ขัดยาม เวลาใส่เศษอะไรเงี้ยขัดอะไรขัด ขัดได้หมดค่ะ มีขายนะคะมีขายนะคะแพ็คละ100นะแพ็คละ100ใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะ แพ็คละ100เลย ใหญ่เยอะเยอะเยอะ สั่งมาละ นะคะแพ็คละ100แต่ถ้าใครขอแถมก็ผืน2ผืนอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ปาขอหน่อยผืน2ผืนแต่ถ้าใครช่วยอุดหนุนก็100 บาทนะค่ะค่ะ100 บาทนะคะ เขาขายกันผืนเดียว30 บาทนะบอกให้ อันนี้เราขายปึ้งหนึ่งเลย50 ผืนมั้ง50 ผืน100 บาท ตก2 บาทอ่ะ นี่นะคะอันนี้850นะคะเส้นยาว900นะเส้นยาว900ยาวนี้20 นิ้ว18นะ เส้นยาวก็สวยเหมือนกันค่ะมีสตาร์นะ มีสตาร์นะ มีสตาร์ขายาวนะคะเส้นยาว918 นิ้ว850นะอันนี้900นะ รวมจี้ กับ คอนะงานเงินหมดเลยนะงานเงินทั้งคู่เลยนะจี้ก็เงินอันนี้ลองลงก่อนถ้าเกิดขายดีนะขายดีเดี๋ยวพี่ปาจะลงเพิ่มให้ฮะโอเคนะช่วยอุดหนุนนะจะได้ขายดีแหวนค่ะแหวนสวยมากเลยนี่เข้ากันเลยนะ850ค่ะรุ่นนี้850นะหยดน้ำสวยอ่ะ54นะคะ54 54ปกติพี่ปาขายอยู่ 1,400นะลดเหลือ850ปกติขาย 1,400จริงๆไม่ได้โกหก1,400 1,200อ่ะเห็นนะสวยนะ ลูกค้าสะสมได้เลย850ข้อมือมีชุดเดียวนะ อยากได้กลมใช่ไหมกลมน้ำไม่ น้ำสู้หยดน้ำไม่ได้นะกลมก็ประมาณนี้นะกลมอ่ะ อันนี้950นะรุ่นนี้ 950คนละรุ่นกันนะ รุ่นนี้950นะอ่ะ950ก็จะอยู่ไซส์54นะ950สวยนะลูกค้าปกติรุ่นนี้พี่ปาขาย 1,400 จริงพี่ปาไม่ได้โกหก รุ่นนี้ถ้าเป็นกลมนะกลมนะ กลมรุ่นนี้ 62 62 นิ้วชี้ได้62 <laughs> อลังการงานสร้างจริงเนี่ยใกล้หมดแล้วนะรุ่นนี้บอกให้เหลือไม่กี่วงละ สั่งมา10วงก็ยังเหลือทั้ง10วงนะขายยังไม่ออกนะคะรอผู้ใจดีมาช่วยอุดหนุนหน่อยแต่สวยนะทรงนี้ดูดีดูแพงนะคะไม่ต้องไปบอกเขาว่าของปลอมนะ ยิ้มให้เขาถามเทปลอมเรายิ้มใส่ อย่างเดียวค่ะพลอยอ๋อเราบอกทับทิมแท้ค่ะ <laughs> นะลูกค้าบอกให้พี่ปาหัวเราะถ้าพี่ปาหัวเราะแล้วเขาจะมีความสุขลูกค้าบอกนะ อันนี้ไม่ใช่พี่ปานะให้พี่ปาหัวเราะเยอะๆนี่นะคะ รุ่นนี้950นะคะเพชรล้อมแต่ถ้ารุ่นไม่เพชรล้อม850นะจ๊ะ อันนี้850นะคะ ข้อมือมีเส้นเดียวนะ <laughs> มีเส้นเดียวนะ 1,450สวยมาก 1,450ลูกค้าซื้ออย่างนี้นะอ๋อแล้วมีต่างหูด้วย <laughs> ต่างหูจะขายแบบ <laughs> เอาทีเดียวเลยนะ ต่างหูจาก 1,400เหลือ850นะเนี่ย ซื้อเป็นชุด เรามี1ชุดเราไม่ต้องถึงหมื่นนะ 1,450ข้อมือนะคะห้ามต่อนะลดแล้ว ปกติข้อมือขาย 1,800นะ ข้อมือปกติขาย 1,800นะน้ำสวยกริบเลยลูกค้า ดูน้ำงานของงานก่อน แล้วต่างหูปกติ 1,250ลดเหลือ850นะอันนี้เอามาลด คือแถมทับทิมอ่ะถ้าลูกค้าไปชุบอ่ะราคานี้ไม่ได้หรอกแถมทับทิมอ่ะอันนี้คือขายขาดทุนทับทิมเข้าใจไหมทับทิมพี่ปาเก็บมาเป็น10 ปีแล้วพี่ปาก็เอามา ปล่อยให้ลูกค้าน้ำสวยนะบอกให้ใครไม่ซื้อจะเสียใจเพราะว่าน้ำสวยมาก ลูกค้าดูนะอันนี้มีเส้นเดียวนะ 1,450มีเส้นเดียวต่างหูมีหลายคู่อยู่850นะคะ ดูนะ แหวน นี่อ่ะหยดน้ำไซส์ได้หยดน้ำก็850นะอ่ะรุ่นสตาร์รุ่นนี้สวยนะลูกค้า55นี่เป็นทับทิมสตาร์นะลูกค้าเป็นกิมสตาร์กิมบ่อเสี่ยงนะ55นะวงนี้55 ช่วยอุดหนุนหน่อย อันนี้ก็สวยนะ สีชมพูมะเหมี่ยวเป็นสตาร์กิมนะ อันนี้ก็950นะ55เหมือนกันนะ55อันนี้ออกชมพูหน่อยนะคะ อันนี้ออกชมพูหน่อย อันนี้57 57นะ57 57นะ รุ่นนี้ลงเยอะขายไม่ออก ลดแล้วลดอีกเนี่ยลด 62อันนี้62นะลดแล้วลดอีกลดอยู่นั่นแหละ ขายไม่ออกก็ลด limit เต็มแค่นี้ยอมขาดทุนทับทิมนะคะ อันนี้850นี่900นะ มีแค่2ชิ้นนะ เดี๋ยวถ้าขายหมดนี้เดี๋ยวจะไปลงใหม่ เพราะว่า พี่ปาเอามา test ก่อน ว่าโอเคไหมพลอยรุ่นนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ หมดแล้วก็คือหมดนะไม่ คือหมดแล้วก็คือหมด เพราะพลอยต้องรอเป็นล็อตล็อต ล็อตล็อต ดูดิสวยเนาะสวยเนาะเข้าชุดกันพอดีเลยใครอยากได้ชุดทับทิมมีสร้อยข้อมือลูกค้าของพี่ปาชอบประมาณนี้สร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือแล้วก็ คุณปาเอาสร้อยข้อมือค่ะ สร้อยข้อมือสร้อยข้อมือคุณปาสร้อยข้อมือค่ะ สร้อยข้อมือสร้อยข้อมือทับทิมค่ะ คุณปาคะสร้อยข้อมือทับทิมค่ะ <laughs> ต่างหูแค่คุณปาคุณปาแค่ต่างหูค่ะต่างหูนะ แหวนนะคะคุณปาสวยมากเลยค่ะคุณปา เอาเส้นสั้น สวยจริงไม่ได้ล้อเล่นนะคะ นะคะนี่อุ้ยตัว <laughs> แม่จ๋าแม่จ๋า เลือกเอานะคะ เลือกเอา อันนี้มีชิ้นเดียวนี้มีอยู่ อันนี้มีแค่2ชิ้น อันนี้ก็มีอยู่หลายชิ้นอยู่ นะคะ แต่ข้อมือมีชิ้นเดียวนะ1,450ปกติขายอยู่1,850นะคะ อันนี้ พี่ปาลดราคานะคะ พี่ปาลดราคา แล้วก็พี่ปาได้แหวนรุ่นนี้มานะคะ อันนี้ไม่ชุบนะคะลูกค้า ไม่ชุบ ไม่ชุบ อันนี้61นะ61น้ำสวยมาก ล้อมเพชร นะคะ น้ำสวย อันนี้ให้1,250งานเงินแท้ไม่ชุบนะคะ ถ้าชุบนี้1,600ถึง1,800 1,600 1,650ถึง1,850รุ่นนี้นะ นี่ไม่ชุบนะคะ1,250นะจ๊ะนะจ๊ะล้อมเพชรสวิต รุ่นนี้สวยสวยรุ่นนี้1,450นะคะ1,450น้ำสวยมาก ไม่อยากจะโม้ว่า น้ำสวยมาก นะ อันนี้ไซส์อะไรคะ <laughs> มีงานมาล่อตาอุ้ย61อ่ะอุ้ยใครเป็นผู้โชคดี <laughs> ได้ไซส์61ปรับได้นะคะลูกค้าปรับชุบได้แต่ คิดตังค์เพิ่ม <laughs> ลูกค้าอยากได้ไซส์อะไรถ้าชุบ ลูกค้าจะชุบนาคชุบขาวชุบทองได้หมดนะบอกให้จะชุบขาวชุบนาคชุบทองได้หมดปรับชุบได้อ่ะจะทำเตยเพิ่มอะไรได้หมด ถ้างานยังไม่ชุบอ่ะ ก็คือบวกเข้าไปใช่ไหมอ่ะ ลูกค้าอยากชุบขาวชุบขาว450ชุบทอง750นะคะบวกเพิ่มไป แล้วก็ ทำเตยอีก ปรับไซส์อีก ปรับไซส์นี่ฟรีอยู่แล้วทำเตย1อีก100นะคะ ทำเตยปรับไซส์ก็สมมติชุบขาว450ใช่ไหมเป็น550ทำเตยด้วยแล้วก็บวกค่าชุบทอง ทำเตย850นะจ๊ะตามนี้เลย แต่งานไม่ชุบราคานี้เลยไซส์61นะจ๊ะ สวย พี่ปาใส่ได้นิ้วชี้61นะคะใครที่แบบ นิ้วใหญ่ๆนะคะนิ้วใหญ่ ลูกค้าชมว่าเล็บสวยค่ะ <laughs> ทำครั้งหนึ่งได้เดือน2เดือนนะคุ้มคุ้มนะคะใครอยากใส่แหวนสวยๆ ก็ต้องทำเล็บสวยๆเนาะทำเล็บสวยๆ พี่ปาก็นิ้วไม่สวยนะพอทำเล็บปุ๊บสวยทันทีเลยค่ะจากแบบว่า ไม่กล้าอย่างเงี้ยไม่กล้านะพอทำเล็บปุ๊บเราก็จะ กล้าจะโชว์ พอทำเล็บปุ๊บเราก็กล้าที่จะโชว์แบบโชว์เล็บโชว์นิ้วโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ลูกค้าก็ พี่ปาจะไม่ได้ใครสั่งแหวน turquoise นะ ใครสั่งแหวน turquoise มารับด้วยนะคะมาแล้วนะคะ เพราะมีแค่วงเดียวค่ะหาวงอื่นไม่ได้จริงมีแค่วงเดียว มีแค่วงเดียว มีแค่วงเดียวนะคะอ่ะลูกค้าคะวันนี้พี่ปามารีวิว อ่ะ แล้วอีกเส้นไปไหนอะ เส้นสั้นนะอยู่นี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ นี่เส้นสั้นนะ แล้วน้องอยู่นี่โอเค น้องแอบ นี่นะคะอ่ะ850 900นะคะยาว900เป็นงานสร้อยคออิตาลีนะเดี๋ยวพี่ปามาโชว์อะไรอีกอย่าง เดี๋ยวหาก่อน ไม่รู้หาเจอไหมนะ คือก็บอกไว้ก่อนว่าไม่รู้จะหาเจอไหม <laughs> พอจะเอางานนี้แบบนะ น้องไปอยู่หนแห่งใดทำไมไม่กลับมา อ่ะเจอแล้ว ลูกค้าคะ พี่ปาได้จี้เพชรมา จี้เพชร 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 250 บาทงานเงินจี้เพชรนะ จี้เพชรนะ250 บาทงานเงินแต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมคอนะ550 บาท ถ้าซื้อพร้อมคอ18 นิ้วนะ จี้เพชรอ่ะจี้เงินอ่ะจี้เพชรอ่ะ <laughs> จี้เพชรอ่ะ นี่ น่ารักไหม จี้เพชรเนาะ อ่ะถ้าลูกค้าซื้อพร้อมคอนะ พี่ปาคิด550นะคะเพราะคอ พี่ปาคิดอยู่500นะ คอเนี่ยพี่ปาคิดอยู่เส้นละ500แต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมอ่ะแต่พี่ปาว่าใส่กับ แบบสั้นๆนะก็สวยเนาะ อันนี้ ปกติคอ500พอเราซื้อคอพร้อมจี้550 บาท นะคะ ใครอยากได้ไหม550 บาท นะ550 บาท โอเคนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้พอดีพี่ปา ได้งานไพลินเนาะ ไม่ใช่ไพลินอะนะพวกคายไนอะที่คายไนอะแต่สวยสวยสวย แต่ยังไม่ชุบไง ถ้าลูกค้าอยากชุบค่าชุบแพง ค่าชุบแพงนะจ๊ะ ถ้าลูกค้าอยากได้จี้เดี่ยวๆอ่ะเนาะ ลูกค้าอยากได้จี้เดี่ยวๆลูกค้าอยากได้จี้เดี่ยวๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยจี้เดี่ยวๆเนี่ย งานเงินแท้พี่ปาขายอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ350พอ <laughs> ซื้อมาเท่าไหร่ขาย350 <laughs> อุ้ยตาย350นี้ กำไรนิดเดียวเองแต่ไม่เป็นไรสำหรับลูกค้า นะคะ กำไร20 บาทก็รับ <laughs> นะ350 บาทนะ อันนี้350 บาทแต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมคอนะ ซื้อพร้อมคอนะ650 บาทพอ ซื้อพร้อมคอนะงานไม่ชุบนะจ๊ะ ถ้างานชุบ งานชุบไม่อยากจะขายแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำราคาแพงราคาถูกไม่ได้ ลูกค้าไปชุบเอาเองนะ <laughs> นี่นะ สวยอ่ะ650นะจ๊ะ650นะคะ650แต่มีเม็ดใหญ่อยู่ ถ้าเม็ดใหญ่นี้850นะ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ก็สวยนะ นี่ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่850นะ พร้อมคอ แต่ถ้าอันนี้อย่างเดียวนะ อันนี้อย่างเดียวนะ550เม็ดใหญ่ค่ะ นี่350นี่550นะ นี่550นะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมคอ850นะ เข้าใจตรงกันเนาะ <laughs> ลูกค้าว่าพี่ปาไลฟ์สดค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อัดค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เป็นอัดแล้วก็ อัดเสร็จแล้วก็ เอาขึ้น ส่วนมากอัดไม่ค่อยจะลบอ่ะ น้อยที่จะลบนอกจากแบบพลาดจริงๆ ถึงจะลบ ทิ้ง แล้วก็อัดใหม่ นี่นะ นี่850นะคะ นี่เม็ดใหญ่ นะคะ850อันนี้เม็ดเล็ก650ต่างกัน200นะ เข้าใจตามนี้นะคะ อันนี้ประมาณ20กะรัต อันนี้ก็ประมาณ 7-8 กะรัตนะตามนี้นะ ตามนี้ รุ่นนี้สวยนะลูกค้า เดี๋ยวพี่ปาใส่ให้ดูเนาะ เพราะว่าพี่ปาไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็มองไม่ออกว่าสวยยังไงนะ สวยยังไง เอาใส่นิ้วนี้ดีกว่านะ หยดน้ำนี่สวยนะ ลูกค้าดูสิคะ นี่ ดูความสวยนะ ดูความสวย โอเคไหม โอเคเนาะ ส่วนมากพี่ปาเนี่ยอย่างแหวนสีกีบบัว ได้มาสวย850ถือว่าถูกนะสีกีบบัว นานๆเจอ นะคะ เขาก็จะแบบเหลือบสวยมากเลย เล่นแสงอะแล้วเหลือบสวย สีกีบบัว850 บาทนะ มีคลิปก่อนหน้านี้เนาะ คลิปก่อนหน้านี้ ใครอยากได้สีกีบบัวก็ อุดหนุนพี่ปาได้นะจ๊ะ ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยปิ๊งเวลางานไม่ชุบอ่ะ พอชุบมาปุ๊บลูกค้าจะปิ๊ง พี่ปาส่งงานเพชร ปาส่งงานเพชรอย่างเงี้ยไปชุบทองดูว่าสวยไหมแต่ว่าใช้เพทายแทนเพชรสวิตนะแต่ว่าน้ำของเพชรสวิตแบบเขาวิงวิงไงเนี่ย450เอง เนี่ยวงนี้450เองอะลูกค้า ใส่คู่กับจี้เพชรไง ต่างหูเพชรก็มีนะเดี๋ยวต้องทำชุบขาวเนาะ ชุบขาวน่าจะไม่เกิน250หรือ350นี่แหละ ต่างหูเพชรชุบขาวถ้าชุบทองมัน650ใช่ไหม450ใช่ไหม จำไม่ได้52 52แล้วเราก็ซื้อต่างหูเพชรที่ชุบขาวอ่ะ จะสวยเดี๋ยววันหลังลงต่างหูเพชรชุบขาวเนาะ อันนี้ไม่ได้ชุบนะนี่นะ มันใส่เข้าเซสไงแล้วก็เราก็ซื้อต่างหูอันนี้งานเงินแท้นะคะ แต่ถ้าต่างหูเพชรชุบขาวนี้มันไม่ใช่งานเงินไงแต่ว่าเรามาชุบมันจะไม่ดำ นะมีของเล่นมาให้นะช่วยอุดหนุนหน่อยนะ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะเดี๋ยวหาของเล่นมา ให้อุดหนุนอีก นะจ๊ะ มีลูกค้าออสเตรเลียบอกจะเอาแหวนวงเนี้ยก็ไม่เห็นนะคะ ลูกค้าออสเตรเลียบอกว่า อยากได้แหวนวงนี้แต่ไม่เห็นติดต่อมาอีกแต่ว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็ 5,559 นะอ่ะ55 55นี่จะอยู่ที่ 4850 นะคะราคานี้ถือว่าถูกนะคะปกติรุ่นแบบนี้ขายอยู่ 6,000 บวกค่ะ 6,500 บวกนะคะขอบคุณนะคะขอให้ลูกค้าทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองปลัดวันนี้ลูกค้า นี่ขอนินทาลูกค้าหน่อย นะ วันนี้ลูกค้า เขาจองแหวนพี่ปลา ใช่ไหมลูกค้าจองแหวนพี่ปลา แล้วก็หายไป แล้วก็ตอนเย็น กลับมา แล้วบอกว่าเขาได้ตังมาแล้ว ลูกค้ารับวงไหนรู้ไหม เขารับไหมทองวงนี้ 1,450 เนี่ยไหมทองวงนี้ 1,450 นะ เพราะลูกค้าน่าจะ นิ้วใหญ่แบบพี่ปลาเนาะ แล้วก็ แหวน ล้อมเพชร2ชั้นน่ะ แล้วแหวนล้อมเพชร2ชั้นเดี๋ยวต้องหาแหวนล้อมเพชร2ชั้นว่าอยู่ตรงไหนลูกค้าสรุปแล้วเพราะพรุ่งนี้จะส่งงานให้ลูกค้า ล้อมเพชร2ชั้น ล้อมเพชร2ชั้นใส่5ไซส์59อ่ะที่สีแดงๆอ่ะ แล้วไปไหนอ่ะ ก็ลูกค้าก็สั่งล้อมเพชร2ชั้น เดี๋ยวต้องหางานว่าพี่ปาวางไว้ตรงไหน เพราะว่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ใกล้หัวใจคุณ อยู่แถวนี้แหละ ไม่ใกล้ไม่ไกล นั่นแหละ ลูกค้า คือคิด 2,450 1,450 ยอดก็จะตกอยู่ที่ 2,900 นะ ลูกค้าบอกว่า กู้เงิน20%มา ดิฉันหัวใจจะวาย ฉันไป เบียดเบียนลูกค้า ฉันเครียดนะ ฉันเครียดนะ ลูกค้าไปกู้เงิน20%แล้วมาซื้องาน ดิฉันนะ เครียดจริงๆนะ แบบ คือเราเคยเป็นหนี้20%ไง ลูกค้า คือคุณต้องเข้าใจจุดนี้นะ พี่ปาก็เคยเป็นหนี้20%แล้วไปกู้เงิน20%อ่ะ มาซื้อ งานพี่ปา พี่ปาก็เลย ต้องลดให้เขาอ่ะ ไอ้นี่ขออนุญาตลดให้นะ ปกติพี่ปาจะพูดว่าจะไม่ลด จะไม่ลด จะไม่ลด เพราะว่ามันลดแล้วไง โอ้ต้องลดให้ลูกค้าค่ะ สงสารลูกค้า ไปกู้20%อ่ะ น้ำตาเล็ดเลยเรา ขอบคุณมากนะคะ ที่แบบ คือขอให้ท่านนะ ไกลจากความไม่มีอีกต่อไปนะ ขยันทำงานนะ เก็บเงิน นะ เก็บเงิน เรามีรายได้ ต้องเก็บนะ เนี่ย อันเนี้ยถ้าใส่อย่างเงี้ยสวยมากอะเธอ เธอสวยมาก อันนี้ให้450พอนะ ถ้าสร้อยรุ่นนี้อะ ว้าว ดูแพงมากเลยเนาะ นะ ดูแพงนะ 450 พอเส้นนี้ แต่ถ้าเส้น นี้ใส่ด้วยกันไม่สวยไง ต้องเส้นนี้สวย 450 นะจ๊ะ 450 นะ นี่เส้นนี้นะ สวยมาก ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็หาแหวนยังไม่เจอ แหวนอีกวง หมาย ไอ้นี่เจอแล้ว มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง ถ้าหาไม่เจอนี่ฉันก็จะยังไม่หยุดหา มันแบบมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอะนะ โรคจิตชนิดหนึ่ง อยู่ไหนอะบนพี่รวยพี่รวยจ๋า แหวนสองชั้นน่ะอยู่ไหนอะพี่รวย จะเอาไปขายลูกค้าพี่รวย แหวนเพชรสองชั้นน่ะ แหวนเพชรสองชั้นสีแดงเลือดนกอ่ะ สีแดงเลือดนกอ่ะแหวนเพชรสองชั้นน่ะ ยอมรับเลยนะหาไม่เจอจริงๆเลยนะ เดี๋ยวต้องตัดคลิปออกนะจ๊ะ อุ๊ย25 นาทีอ่ะ อันนี้สวยอ่ะลูกค้าสวย สวยนะ แหวนวงนี้นะคะวงนี้ 1,250นะสวยนะ วงนี้1,250นะจ๊ะสวยมาก จาก1,400ลดเหลือ1,250ไซส์59นะจ๊ะลูกค้าบอก อยากได้ไซส์ นี่59ลูกค้าอยากปรับ60 59 60ใกล้เคียงกันนะลูกค้า อันนี้2,500สวยมาก สวยมากงานเก่า54ถ้าเราซื้อของตอนนี้เราต้องเก็บไว้ขายอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าอุ้ยเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วอ่ะ นี่ วงนี้ คาซื้อวงนี้ วงนี้กับวงนี้นี่ไง ลูกค้า <laughs> ลูกค้าไปกู้ไม่ได้หัวเราะว่านั่นนะคือ แบบพี่พา ทุเรศตัวเองอ่ะคือนะ ทุเรศตัวเองที่ว่า นะพูดไม่ออกอ่ะเนาะ คือ ไม่อยากขายก็ไม่ได้เพราะว่า เขาลูกค้าอยากได้ไงแต่พี่ปาขออวยพรให้ลูกค้าเนาะ หลุดพ้นจากความจนอีกต่อไปเนาะ คำว่าไม่มีจะไม่มีอีกต่อไปเนาะ ก็อย่าลืมนะคะขยันทำงานแล้วก็ทำได้ก็ต้องเก็บนะ เก็บน้อยเก็บนิดก็ถือว่าได้เก็บ เดี๋ยวเก็บไปเก็บมามันก็จะได้ก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็ ขอให้เจอ ถ้ายังไม่ได้เจอสัมมาชีพก็ขอให้เจอสัมมาชีพเนาะ ถ้าเป็น แม่หรือว่าเป็นพ่อเหมือนเราปฏิบัติอะนะ ขอให้ลูกของท่านแบบ มีหน้าที่การงานที่ดีนะ แล้วก็มีความกตัญญู แล้วก็ส่งเงินมาให้ ให้เราได้กินได้ใช้อะไรเงี้ย อันนี้แบบบางคนเขาไม่มีสัมมาชีพไง เข้าใจไหม แต่ปฏิบัติเพื่อที่จะให้ลูกหลานอะไรเงี้ย เจริญหน้าที่ทางโลกทางธรรมอะไรเงี้ย แล้วก็มีรายได้ มาจุนเจือครอบครัวเนาะ สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวเนาะ ไม่มีใคร ดีเท่าครอบครัวนะ ความสุขของเราอะ ความสุขของเราก็ได้ดูแลครอบครัวเนี่ย มันถือว่าสุดยอดเลยนะ สุดยอดแล้ว เรารู้สึกเรามีค่าขึ้น ถามว่าจะซื้อ สนองความต้องการของตัวเอง มันก็สู้สุขเท่าไม่ได้กับดูแลครอบครัว เห็นเขายิ้มได้ มีความสุข อยู่ดีกินดี ถึงกินดีไม่มากก็ถือว่าไม่อดอะเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะ สุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เธอเงินคิดทองได้ทองนะ ปรารถนาสิ่งใดนะ ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ